อะไรวะ กด E เพื่อพูดเหรอ เรื่อยเรื่อยๆเถอะกูกูกูโง่อังกฤษอ่านไม่ออก พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี เออไอเออเออไอเฮียอะไรเนี่ยไรสาระ เมียมึงโทรมามึงไม่รับไว้ <laughs> หยุดรับออเดอร์แบบนี้เลยได้ปะวะ อะไร อัปเกรดเอ้ยอัปเกรดบ้านได้ด้วย ไม่เล่นนานลืม อะไรวะครัวระเบิดเหรอ เชื่อว่าทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคผมเชื่องั้น ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างโอเค กูเห็นกูเห็นคนที่จอดรอเป็นชาติแล้วเนี่ย ลืมดูลืมดูโทษโทษโทษ เมียที่บ้านด่าตายแล้วมั้งเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย ออเดอร์มึงทำกันบ้างอย่างเนี้ย โอเคเชฟทำอยู่ แม่งงานบริการกูกูทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลย ทำไมทำไมทำไมลูกค้าคนนี้หน้าตาคุ้นๆ <laughs> ทำไมลูกค้าคนนี้หน้าตาคุ้นๆ เออไอ้ฮือไอ้ฮือ เออ เอ็น พี ซี Minecraft เหรอวะ ช่วยกูที รับงานคนเดียวไม่ไหวเด้อ
Hi.
ไม่ต้องมาแอดกู หลังครัวมันไหวปะวะนะ มึงมาเพื่อแค่สั่งโซดามึงมาทำไมวะ ครัวระเบิดอีกแล้วเหรอวะ เฮ้ยมีคนรับออเดอร์แล้ว มีคนมาช่วยแล้ว มีคนมาช่วย กูขอถอนคำพูด
โอเค
กูกูเห็นพิซซ่ามันเด้ง ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหมเมื่อกี้พิซซ่าเด้งจริงๆเหรอ เขาชอบเลยแบบตอนเขาสั่งมาใช่ไหมแล้วงี้พอพอรับออเดอร์ปุ๊บอะมันก็จะเย้โคตรรั่วเลยอันนี้ก็บายเหมือนกูบ้าเอาจริงกูก็บ้าแล้วเบื่อแล้วเป็นพนักงานรับออเดอร์มาเรามาทำพิซซ่าบ้างดีกว่าออเดอร์มันดูเอาตรงไหนอะข้างบนนี่เหรอหยิบแป้งมาเฮ้ยใส่ซอสแล้วก็เอาลงนี่อ๋อต้องเอาเข้าเตาก่อนเอาเข้าเตาก่อนเออเข้าเลยปะเอาเอาเอาดับดับทีดับทีดับดับไปกูได้ไหมดำปิดเลยไม่น่าทะลึ่งเข้าไปอยู่เลย
ผีหลอก
เอ้ยพิซซ่ามันเด้งเป็นขี้อะไรรัวจัดเลยเอาพิซซ่าเด้งแล้วทำไมว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
มานี่
อย่าบอกว่ากูกูอันนี้พิซซ่าเด้งอันนี้พิซซ่าบินอะไรของมันวะมันมีเงินยังไม่ถึงครึ่งเลยเยสผู้จัดการเรียนทาน is new manager ขนาดนี้มีอะไรอ่ะเป็นพนักงานส่งได้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อที่ขนส่งเอ้ยเอสแม่เอาไปเขียนความชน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 แม่งขวางทางกูอะมันเป็นรั่วอย่างนี้ขับรถอะเฮ้ยมอไซค์มีมอไซค์ด้วยเอ้ยต้องเติมมอต้องเติม Robux เพื่อซื้อมอไซค์เหรอผู้จัดการมาส่งให้เองเลยเป็นไงบริการทุกระดับประทับใจผู้จัดการส่งให้เองถึงบ้านท่าน
บาย
ไปละเอ้ยเดี๋ยวนี้บ้านกูเหรอเป็นไงพวกกูอะบริการทุกระดับประทับใจอืมชนทีนึงขับลัดแม่งอย่างเงี้ยแหละ ไปแล้วจ้า ยกล้อโชว์ทีหนึ่งเป็นไง ชนต้นไม้ไปทีหนึ่ง ไปแล้วจ้า ไปแล้ว แล้วไหนอันเนี้ย เอ้ยมีเรือด้วย เอ้ยเปิดประทุนได้ เปิดไงวะ อ๋อคลิก จริงๆตัวเราแค่นั่ง เอ เอฟ เค เฉยก็จบแล้วปะ เธอก็ดูจริงจังกับการทำ พิซซ่าใน Roblox ขนาดนั้นวะ แล้วที่เหลือก็หายไปไหนหมดอะ จะบอกว่าทางร้านเหลือกันแค่นี้เหรอ มานี่ เอ้ย ไป เออ เอาไม่เข้าอีกโอ้ชีวิต เออ อันนี้เลยพนักงานดีเด่นเหรอหรือใบประกาศจับ น่าจะพนักงานดีเด่นละ เมื่อกี้สะดุ้งเลยใครเขาเข้าไปอยู่ในเตาอบวันนั้นนะ พิซซ่าขอบทองด้วยโคตรตึง เอ้ยกล่องเปลี่ยนสีเนี่ยเอ้ยขอบทองแล้วกล่องเปลี่ยนสี ของพิเศษเหรอ รถใครไม่รู้ยิ้มก่อน ชนแม่ง เข้าน้อย โอ้ขี้งก แง่แหละมันก็ต้องไม่ให้เข้าหรอกบ้านเขาจะเข้าทำไมวะเดี๋ยวเขาหาบุกรุกอีก เผื่อบ้านเขามีลูกซองมางัดออกมาสวนอีก ตายหาหมด แอลตึงสัตว์ บอกเลย เอ้ย เอ๊ะ ทำไม เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ กูตาย พิซซ่าสยอง ร้านพิซซ่าสยอง เนื้อคนสดๆ ป่นแมงรถใครไม่รู้ ต้องเอาใส่ เหรอวะ อันนี้มันเป็นตัวพิซซ่าเนี่ย มันไม่ได้บอก มันไม่ได้เป็นกล่อง เอ๊ะ หยุด เอ้ย <laughs> เอาแม่งไปด้วยแล้วกันตัวกูเนี่ย ไปกัน ไปกันเถอะตัวกู ไปกันเถอะพวกเรา ไปทำงานกัน <laughs> วิธี วิธีดึงลูกค้า ไป ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันไปได้ไกล ปล่อยไว้นี่แหละ โคตรบูลลี่ตัวเองเลย บ้าน เอ สาม เฮ้ย เสียงใครเดินปะ ใครวะ เสียงใครเดินอยู่ข้างหลังวะเมื่อกี้ อ๋อ ทำไมเสียงเพลงมันดูเศร้าสร้อยอย่างวะเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เพิ่งสังเกตว่าเสียงเพลงมันดูเศร้าสร้อยอย่างวะ อ่ะ เปลี่ยนละ อะไรของมึงอะฮะ เดี๋ยวไล่ออกแม่ง รู้สึกว่าตัวเองยศใหญ่ไงไม่รู้อะ รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจอะ เอา คิดจังไร <laughs> กูส่งอาหารให้มึง แล้วมึงก็ปิดประตูหน้ากู ถ้าถ้าระยะประชิดขนาดนั้นอะ ปิดทีดังกูแมบเลยนะ จมูกหักด้วย วุ่นซื้อบ้านได้ มันต้องอัปเกรดเป็นขั้นๆหรอหรือว่าไง อัพอัพ อัพอีก รวย แล้วกูก็จนแล้วเนี่ย เอาไปสามพันเจ็ดโอ้แฟดแฟดแบงแฟดแบงใคร โอ้ แล้วก็ขาวอย่างเงี้ย โอ้ flashbang โอ้ my fucking โอ้ย ต้องเติม แล้วทำไมมันขาวอย่างเงี้ย รีตัวหายปะวะ ลองดิ แล้วก็นอนตายอยู่ตรงเนี้ยนะ แม่งไม่เท่เลย เอ้า ไม่หายด้วย โอ้ ชีวิตไม่หายด้วย เหมือนกูโดน flashbang แล้วตาแม่งก็บอดแบบถาวรเลย โอ้ย ไอ้ใครแม่งสูงอย่างกับเปรต เอาละหายไปด้วย มึงเป็น Enderman ปะเนี่ย ก็ สำหรับ map นี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ งั้นก็ จบไปแล้วกัน แม่งขาวบั๊กอย่างเงี้ยก็ ถ้าจะออกก็จบก็จบไปแล้วกัน